ไม่ใช่ให้ยืนฝีมือแต่บังซ้ายบังซ้ายโต้ซ้ายบังซ้ายโต้ซ้ายมั่วไม่ได้
ต่อยดี
ตัวนี้ต้องบังซ้ายโต้ซ้ายเพราะเขากระดูกกระเดี่ยวมันเป็นรองเราอยู่แล้ว
ตั้งแต่ตั้งแต่เองต่อยมวยมาไฟนี้เองต่อยดีมากไม่ไม่ใช่ชนะแล้วชมนะแต่เองเลือกเลือกเลือกแบบไม่มั่วเพราะปกติหนูจะเดินไม่แต่นี่หนูเก็บอาวุธหมดเลยอ่ะ
โยอายุมันเป็นรองเราอยู่แล้ว ไอ้ ไอ้ที่โตมาวายนี่
ราคาขึ้นมาราคาดีราคายันแดงเนี่ยเสี่ยงเล่นได้คุณนี่เสี่ยง
เฮ้ยไอ้
ไอ้ที่รู้มาจากไหนล่ะจังหวะเดียวไอ้มึง
ไอ้เขาอ่านด้วยลูกกินปลายปลายอยู่แล้วดูจังหวะไอ้นู่นมันเดินเดิน
สวัสดีครับ คุยได้ไหมขอคุยได้หน่อยนะ เป็นไงบ้างเกมมันเจ้าของเราวันนี้อ่ะ
ครับ
เราคาดหวังไหมว่าจะเอามาเก็บชัยชนะ TKO เขาในยกที่สองเลย
ใช่ครับ
เราคิดเหรอว่าจะเอาไวเลย
อย่าลืม
คิดไหม
ก็ว่าจะต่อยเรื่อยๆครับ
เนี่ยเหล็กต่อไปมันต่อยน้ำหนักนี้อ่ะเนี่ยไม่ต่อยน้ำหนักนี้
แล้ววันนี้เป็นไงบ้าง
ร้อยสิบห้าเลยผมรวมร้อยสิบห้า
เออที่
ตัวนี้แหละ
การชกของเราภูมิพอใจไหม
ไม่เสียเปรียบ
สบายครับ
นี่เมื่อวันเมื่อเช้า
พอจะพอใจครับ
เรามาขาดด้วยนะ
ครับ ใช่ครับ
มีตรงไหนไหมที่ต้องไปปรับปรุงแก้ไข
เขาก็มาขาด
ไม่ครับ
ไม่มียังไม่ยังไม่รู้เลยเนาะเพราะว่ามันน็อกเอาไว้นะ
ครับผม
ยกสองเลย พูดถึงคู่ชกแล้วบ้างครับ เราพูดถึงคู่ชกแล้วบ้าง เราว่าตรงไหนที่เขามีที่ทำให้เรากดดันมีไหม
ก็มีหมัดครับ
มีมา
ศอกด้วยครับ
แต่มันอย่างอย่างว่าแหละมันไวด้วยเนาะมันจะไม่เห็นอะไรกันมากมายเลย
ครับ
แล้วน้ำหนักนี้เป็นไงบ้างครับ
สบายครับ
สบายสบายเลย
สิบห้าสิบหกได้ครับ
มาครับบอกมีโอกาสที่จะขยับขึ้นหน่อยไหมหรือว่าขอลงหน่อยไหม
เท่านี้ไปก่อนครับเราขยับมาหลายไฟต์แล้วครับ
เท่านี้ไปก่อนเนาะ อ๋อแล้วมีอัดฉีดไหมยังไม่มีอัดฉีดแน่นอนเลยหรือว่ามี
จากพี่โอมครับ
อ๋อลูกพี่ให้เท่าไหร่ครับผม
ก็ก่อนขึ้นชกก็บอก ถ้าน้องชนะจะให้น้องสองหมื่น
อืม
ครับ
วันนี้ก็
วันนี้น้องก็ทำได้
ทำได้ไปก็ให้น้องสองหมื่นครับผม บอกกับน้องนะว่าภูมิใจแค่ไหนกับการที่น้องวันนี้เก็บชนะในยกที่สอง
เรียบดีครับ ก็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 ดีใจครับดีใจที่น้องทำได้ แล้วก็พอดีน้องลดน้ำหนักมาสองรอบด้วย
ครับ
จริง ๆ แล้วจะมีโปรแกรมต่อยอาทิตย์ที่แล้ว แต่พอดีเลื่อนมาก็เลยก็ก็ยังกังวลอยู่ถ้าเป็นยกสี่ยกห้าจะเป็นยังไง
ครับ
เพราะว่าน้องลดน้ำหนักืสองรอบ
อ ม
แล้ววันนี้ก็ก็บอกน้องว่าต้องรู้เขารู้เราต้องรู้ตัวเราด้วยว่าเวลาเราขึ้นไปปะทะกับเขาเป็นยังไง แล้วก็วันนี้ก็เกมก็จบเร็วเกินคาดแล้วเขาโดนท้องแล้วเขายู่เลย
ครับผม อ่าโดนท้องแล้วมันรู้มีอาการออกมาเนอะครับ
ครับ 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 ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ครับครับ ครับเอาเอากล่าวกับแฟนคลับ FC หน่อยครับผม
หมูหมูลูก
กล่าวคำคำแฟนคลับ FC หน่อย ขอบคุณหน่อยครับ
ครับ
ขอบคุณทุกคนที่ให้กำลังใจเรา
ขอบคุณทุกคนครับ ขอบคุณทีมงานแล้วก็ขอบคุณพี่โอมครับ ก็อาจารย์นี่ครับ
ครับผม
ขอบคุณทุกคนทุกกำลังใจ
ขอบคุณครับ